สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนด้วยค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้าเด้อค่ะเด้อช่องแม่หมอสายมูสายห้านะคะ ใครสนใจสินค้าหมู่นะ เสริมดวง สินค้า มงคลต่างๆนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะจ๊ะทักหาแม่หมอได้จ้ะ เรามีโปรหลากหลาย เรามีโปร เสริมดวง เรามีโปรที่จะทำให้คุณนะคะ มีความรู้สึกว่ารับได้ในราคาประมาณนั้นนะคะ เรามีโปรตั้งแต่ราคาไม่หลักไม่ถึงร้อยนะคะ เริ่มต้นเลยนะจ๊ะ เอาเป็นว่ามักไปได้จัดไปตามนั้นจะจวดนะคะ ตั้งแต่ราคาเริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ ฉะนั้นชอบแบบใดจัดไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรซื้อของแถมดวง ไม่ว่าจะเป็นโปรราคาย่อมเยาหรือโปรแบบใดอยากได้แบบใดจัดไปค่ะ แต่ว่าเป็นโปรลกปกนะ <laughs> แต่ว่าเป็นโปรลกปกนะคะ เอาเป็นว่าขอบพระคุณเทวดานางฟ้าทุกท่านที่ติดตามทั้งเก่าและใหม่นะคะ แล้วก็ผู้ที่มีอุปการะคุณแม่หมอทั้งลูกดวงทุกคนเลยนะจ๊ะ ที่เข้ามาติดตามทั้งใหม่และเก่าแล้วก็ออเดอร์สินค้าต่างๆของแม่หมอนะจ๊ะ เอาเป็นว่าขอบคุณหลายๆนะคะ เพื่อว่าเป็นการให้เสียเวลาเข้าเรื่องด้วยจ้ะ บทเรียนที่แสนแพงของคนทรยศนะจ๊ะ มาเบิ่งกันนะคะ อยากรู้เหลือเกินว่าเป็นอย่างไรนะคะ บทบทเรียนที่ คนที่ทรยศเรานะอันดับแรกขึ้นมานะคะ โอ้โหนะไพ่ขึ้นมากุมขมับนะคะ นั่งอดอดอยากอยากนะคะ มีความเครียดนะคะ ความ อดอดอยากอยากอันหนึ่งนะ ตอนนี้ที่ได้รับคนคนนั้นนะคะหนึ่งการเงินติดขัดสองความรักไม่ราบรื่น ได้ในสิ่งที่ไม่ได้นะคะ สูญเสียในสิ่งที่เลอค่าแต่ กลับไปปวดหัวกับสิ่งที่ไม่คู่ควรประมาณนั้น แต่รู้ๆว่าการเงิน ถูกนะคะ ขัดสนแน่นอนนะจ๊ะตอนนี้นะ นั่งกุมขมับขมับหรือนั่งขาดแคลนทางด้านการเงินประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ความรักที่เขาเลือกอาจจะไม่ดี ก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่น่าเลย ประมาณนั้นแหละจ้ะ มาเบิ่งต่อค่ะ แล้วเป็นอย่างไรอีกนะคะ คนทรยศนี่คือสิคักเนาะสูญเสีย บาดเจ็บทรยศนะคะ เป็นไปได้หมด ไพ่ขึ้นมา Seven of Swords เจ็ดดาบ เป็นคนที่หลอกลวง เป็นคนที่ทำร้าย เป็นคนที่ทรยศ เป็นคนที่พร้อมเสมอกับการที่จะทรยศหักหลังนะคะ พลังงานของเขานะ ทรยศเราก็หันหลังให้นะคะ กับการที่หนึ่งทรยศเรื่องการเงิน ทรยศเรื่องความรัก ทรยศทุกอย่างก็เป็นไปได้นะ เป็นคนทำร้าย เป็นคนทำให้คุณเสียใจ เขาก็ตอนนี้ก็ ยอมรับกรรมกับสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดนะคะ เห็นไหม ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ ไม่มีอะไรดีขึ้น โหเจ็บ เจ็บกระดองใจนะคะ กับสิ่งที่ตัวเองทำนะ กับสิ่งที่ตัวเองทนทุกข์ทรมานหนึ่งขาดเงินสองมีแต่คำว่าหลอกลวง มีแต่คำว่าโกหก มีแต่คำว่ากระร่อนปิ้นป้อนกับกับความ กับชีวิตของเขาอะค่ะบ่มีหยังดีขึ้นเลยประมาณนั้นนะคะ นะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเด้อนะคะ ความรักทุกอย่าง ทุกคนกะยานะคะ เพราะว่าคนเฮาอ่ะ ถ้าทำไม่ดีกับคนอื่นบน บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรคำว่า จะอยู่ค้ำฟ้านะ กรรมก็มีบุญก็มี ฉะนั้นถ้าคุณทำกรรมเยอะ คุณก็ได้สิ่งนั้นละตอบแทนเห็นไหมสิ่งที่เขาได้คือหนึ่งขาดแคลนเรื่องการเงินสองนะ ได้ความรักก็ได้ไม่ดีนะ ที่เลือกคิดว่าเลือกดีแล้วกลับไม่ดี ตอนนี้กลับมีความรู้สึกว่าเจ็บแล้วก็เจ็บอีกทนทุกข์ทนทรมาน กับสิ่งที่เขาทำประมาณนั้นนะจ๊ะบุยคักเนาะนะคะ เห็นปะ ความที่อึดอัดบอกไผบ่ได้นะคะ ความที่อึดอัดบอกไผบ่ได้อึกอึกอักอักเว้ากับไผก็บ่ได้เพราะเฮ็ดเองเออเองนะคะ เจ็บเองว่าต้องจ้างสตันแมนโดนเองทั้งนั้นเลยนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมนี่ก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุลมมิถุนตุลกุมแล้วก็ห้าเหรียญคนที่ทำไม่ดีกับคนอื่นน่ะ มันการที่จะฟื้นให้ได้ดีมันยากกว่าสิหมดกรรมอ่ะเป็นสิบปี บางคนสิบสองปีอ่ะ กว่าสิหมดกรรมในแต่ละกรรมมันขึ้นอยู่ที่กรรมหนักกรรมเบานะคะ ฉะนั้นมาดูต่อค่ะ แต่กรรมที่ทรยศคนรักเนี่ย มันเป็นอะไรที่บางคนใช้ถึงสิบปีนะถึงจะหมดนะคะ ถึงจะเจอคู่ที่ดี ถึงจะเจอคนที่ใช่ ถ้าคนที่เคยหักหลังคนที่เรารักจริง ๆ คนที่เขารักเราจริงๆและซื่อสัตย์กับเราจริงๆอ่ะผลกรรมที่ได้รับแม่หมอบอกเลยนะ เป็นสิบปีกว่าจะหมด กว่าคุณจะเวียนว่ายตายเกิดหรือกว่าคุณสิพอคนที่ใส่อ่ะ คนที่ดี คนที่รักคุณจริง ๆ คนที่พอชีวิตกับคุณจริง ๆ อ่ะ ใช้เป็นสิบปีก็มีบางคนนะ ฉะนั้นก่อนจะทำอะไรเตือนสติเจ้าของก่อนเด้อค่ะเด้อว่าคุ้ม อารมณ์ชั่ววูบนะคะ กับอารมณ์ที่ฉับฉวยเหมาะกับสิ่งที่เราจะชดใช้เป็นสิบสิบปีบอนะจ๊ะมาต่อพร้อมสิไปต่อยังพร้อมเราไปต่อเลยจ้ะ แปดดาบนะ ความทุกสิ่งทุกอย่างหาทางออกบ่ได้เห็นไหม กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ บางคนเนี่ยแปดปีเห็นไหมยังยังใช้ไม่หมดอ่ะ เนี่ย ห้าไล่มาเลยเลือกคิดว่าตัวเองเลือกดีแล้ว แต่กลับไม่เป็นคนทำร้ายจิตใจจนถึงบางคนแปดปียังไม่ฟื้นเลย เรามาดูต่อค่ะว่า หลังจากแปดปีไปแล้ว จะใช้กรรมหมดหรือยังนะต่อเลยตรงนี้เลยนะ จะใช้กรรมหมดหรือยังแปดปีผ่านไปจะเป็นเช่นไรกับคนที่ทรยศหักหลังแปดปีก็ถือว่าสาหัสสากันแล้วนะ <laughs> เอาชนิดว่าลืมตาอาปากว่าได้แปดปีถือว่าหลายเด้อค่ะเด้อนะคะ ฉะนั้นเรามาดูค่ะ ทนทุกข์ทรมานมาแปดปีแปดปีเก้าปีหรือสิบปี หรือว่ากรรมที่เราทำกับเขาเนี่ยแปดปีเก้าปีเพราะผลสรุปของเขาคนที่ทรยศเนี่ย แปดปีเก้าปีสิบปี chapter หนึ่งเขาจะฟื้นไหมเขาจะได้ไหมไพ่ขึ้นมาอ๋อได้ค่ะ ได้เริ่มต้นหลังจากหมดกรรมแล้ว หลังจากหมดกรรมแล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่นะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่อย่าเฮ็ดอีก ถ้าเฮ็ดอีกก็คือเก่าจ้ะนะเพราะไพ่ขึ้นมา The Fool นะฉะนั้นแล้วก่อนสิเฮ็ดกรรมนึกดีๆนะคะ กรรมดีกรรมชั่วได้หมดค่ะ คุณยิ่งทำกรรมดี คุณจะส่ง คุณก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ ชีวิตก็จะรุ่งเรือง ใครทำกรรมชั่วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รับได้รับแน่นอนนะคะ แต่จะเร็วจะช้าเราต้องมาดูเป็นรายบุคคลประมาณนั้นนะจ๊ะเบื้องต้นค่ะ The Fool นะคะ คุณเขากำลังเริ่มต้นได้หลังจากแปดปีผ่านไปนะคะไพ่ขึ้นมา The The อ่าไพ่ขึ้นมา The Empress นะคะ มีความคือพอผ่านอุปสรรคได้จะเจอแต่สิ่งดีๆ เพราะอาจจะเป็นคนที่ทำดีเรื่องอื่น แต่ที่ไม่ดีก็คือเรื่องความรัก เขาอาจจะดีเรื่องอื่น แต่เรื่องความรักไม่ดี แต่ใช้กรรมเรื่องความรักหมดแล้วก็ก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ The Empress เกิดวันศุกร์ได้ อาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ก็ได้ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ จะเริ่มต้นงานใหม่ จะเริ่มต้นกับคนคนใหม่ๆที่ดีพร้อมจริงจัง แต่ต้องหมดจากกรรมเก่าก่อนนะ กรรมที่ทำกับกับคนใดไว้นะคะ ต้องหมดก่อนนะ บางคนก็แปดปีสิบปีนะ แต่ว่าหลังจากหมดแปดปีสิบปีแล้วก็จะเริ่มต้นใหม่ จะเจอคนใหม่ที่ดีเข้ามาในชีวิตประมาณนั้นนะจ๊ะ ถือว่าดีเนาะ ฉะนั้นเราต้องทน ถ้าสำนึกเรื่องกรรมต้องสำนึกอีหลีนะ เพราะว่ากฎแห่งกรรมเนี่ย ถ้าคุณไม่สำนึกมันยากที่จะผ่าน มันยากที่จะผ่านอีหลีนะ แต่คุณถ้าสำนึกได้แล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่หลังจากแปดปีสิบปีคุณจะเริ่มต้นใหม่ แล้วจะเป็นอย่างไรคุณจะเจอใครสักคนไหม จะมีคนเข้ามาค่ะ จะมีคนเข้ามา support จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณก็ได้เห็นไหมไพ่ขึ้นมาได้เริ่มต้นใหม่แบบจริงจัง ความรักครั้งนี้เขาจะกลับเข้ามา หรือตัวคุณเองเป็นคนที่ใจบุญสุนทานอยู่แล้วนะ แต่ไม่ดีเรื่องเดียวอาจจะเคยทำผิดพลาดตัดสินใจผิดพลาดเลือกคนผิดพลาด หรือเดินหันหลังให้กับคนที่รักจริงๆ หรืออาจจะอารมณ์พาไปได้หมดนะ เพราะคนเรามีโอกาสทำผิดได้เสมอนะ แต่ว่าไม่มีใครทำผิดทุกเรื่อง คุณอาจจะผิดเรื่องเดียวก็ได้นะคะ ฉะนั้นอาจจะผิดเรื่องกามกาเมก็ได้นะคะ แต่ในเมื่อคุณสำนึกได้คุณไม่เป็นอีกคุณไม่ทำอีกเห็นไหมคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ คุณจะได้ตั้งตัวใหม่ คุณจะเจอคนที่ใช่ธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วตัวคุณเองก็ไปทำบุญ เป็นคนที่ทำบุญเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ชีวิตคุณก็จะเจอคนใหม่เข้ามาที่พร้อม support และดูแลประมาณนั้นนะจ๊ะเบยมาต่อค่ะไพ่ขึ้นมา Nine of Pentacles นะคะ ตัวคุณเองจะเป็นคนที่สวยและรวยมากนะ สวยรวยหล่อดูแลตัวเองได้ดี แล้วก็เป็นคนที่ดูแลบุคลิกหน้าตา เสื้อผ้าหน้าผมได้ดีพอหมดพอหมดกรรมแล้วอีหยังก็ดีไปหมดนะ คุณน่าจะเป็นคนตื่นรู้ คุณน่าจะเป็นคนที่ไม่เอาแล้วกับกรรมชั่วทั้งปวงนะคะ เคล็ดหลาบตะขาบตอดมันบ่กับสิ่งที่ไม่ดี กรรมชั่วนะคะ ไม่มีทางคำว่าหนีพ้นถ้าคุณไม่ชดใช้บ่มีทางค่ะ ฉะนั้นถ้าคุณตื่นรู้แล้วคุณก็คิดจะทำคิดจะชดใช้ คิดจะไม่ทำอีก คิดจะไม่สร้างอีก รับรองยังไงชีวิตมีแต่คำว่ารุ่งเรืองนะคะ ก้าวหน้าต่อไปเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ประมาณนั้นนะจ๊ะ ฉะนั้นแล้วดีใจด้วยนะคะ คุณได้ตื่นรู้กับสิ่งที่คุณได้ทำไป แล้วก็ชีวิตของคุณจากนี้ไปก็สิมีแต่คำว่า ดีนะใช้มาแปดปีสิบปีนี่ถือว่าเยอะนะฉะนั้นแล้วก็อย่ากลับไปเวเดิมนะคะมันฉะนั้นเรามาดูชีวิตคุณหลังจากที่คุณตื่นรู้แล้วชีวิตคุณจากนี้ไปนะคะใครจะเข้ามาในชีวิตมาดูเซอยากรู้ไพ่ใบแรก The World คุณเกิดวันเสาร์ได้นะคะพลังงานของคนเกิดวันเสาร์ก็ได้พลังงานของคนที่มี energy ความ ชอบทำงานออนไลน์หรือชอบมีแฟนต่างชาติหรือชอบไปเที่ยวต่างชาติหรือมีแผนทำธุรกิจต่างชาติจังสี่ดีนะคะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ก็ได้จากนี้ไปชีวิตคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์นะไพ่ใบต่อไปจ้ะ ไพ่ The Sun ขึ้นมาโอ้โหฟ้าเปิดของแท้ไส้กำหมด ไส้กำหมดชีวิตก็หมดถูกทั้งปวงนะคะชีวิตของคุณจากนี้ก็มีแต่สิ่งดีๆเนาะนะดีใจด้วยนะที่หมดกรรมก็สิลุ้นพ้นกับแปดปีสิบปีไม่ใช่เรื่องง่าย บ่ใส่เรื่องง่ายเด้อค่ะเด้อนะคะก็ขอดีใจด้วยนะที่หลุดพ้นจากกรรมทั้งหลายนะชีวิตดวงเปิดจากนี้ไปจะมีแต่แสงสว่างจะมีแต่สิ่งดีๆหยิบจับอีหยังกะสิรุ่งเรืองเจอคนก็จะเจอคนดีเจอคนก็จะเจอคนอุปถัมภ์นะแล้วก็ขอให้รักษาสิ่งดีๆต่อไปอะไรที่ผิดพลาดไปก็ขอให้ลืมให้หมดแล้วก็เริ่มต้นใหม่ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดแต่ถ้าทำผิดแล้วเปลี่ยนแปลงถ้าทำผิดแล้วเริ่มต้นใหม่ถ้าทำผิดแล้วตื่นรู้นะคะเราบ่กลับไปเฮ็ดอีกรับรองอย่างไรคุณก็ไม่ตกอีกแน่นอนนะคะไม่ทำกรรมชั่วเนาะก็ถือว่าชีวิตจะได้ดี The Sun เกิดวันอาทิตย์ได้นะคะไพ่ขึ้นมา Ten of Pentacles นะคะความรักครั้งนี้จะมี มีการเป็นครอบครัวที่ดีเหนียวแน่นคนเข้ามาจะเป็นคนที่พร้อม support คนเข้ามาก็พร้อมที่จะเป็นครอบครัวคนเข้ามาก็พร้อมที่จะดูแลคนเข้ามาก็พร้อมที่จะเป็นคนที่รักคุณแบบจริงใจโดยไม่มีคำว่าข้อแม้อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะความรักที่ดีกำลังจะเข้ามาความรักที่ใช่กำลังจะมาเติมเต็มคุณความรักที่สามารถจะเป็นครอบครัวกับคุณได้กำลังจะคืบคลานเข้ามานะจ๊ะคุณจะเจอนะถ้ายังไม่เจอนะคะก็จะเข้ามาเร็วๆนี้แต่ถ้าเจอแต่คุณต้องใช้กรรมเก่าให้หมดก่อนนะกรรมเก่าของคุณหมดแล้วแหละถ้าใครได้มาเจอคลิปนี้นะบางคนที่มีกรรมเก่าเรื่องความรักอย่างเดียวคุณหมดละต่อไปนี้คุณจะเจอแต่ความรักที่ใช่คุณจะเริ่มต้นตั้งตัวและเจอคนใหม่นะคะดีใจด้วยเด้อนะคะ ไพ่ขึ้นมาสิบถ้วยนะคะความรักครั้งนี้คุณสองคนจะรักกันเหนียวแน่นมากขึ้นเนาะการเข้ามาของใครคนใดคนหนึ่งการเข้ามาของความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่คุณกับเขา รักกันแบบแบบชนิดว่าหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันเติมเต็มทั้งคู่นะคะเราสองคนนะคะคู่กันแล้วก็คงว่าแควกันละค่ะประมาณนั้นนะจ๊ะบุ้ยนะคะฉะนั้นดูต่อค่ะ Six Ten of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะไพ่ใบนี้คือ Six of Cup มีโอกาสเป็นคนรักเก่าคนแฟนเก่าวัยเด็กคนอดีตชาติได้หมดนะคะแต่ไม่ได้หมายความอาจจะไม่ได้ใช่ อาจจะใช่คนเก่าที่เคยทรยศคุณก็ได้ได้หมด เป็นคนรักเก่าที่เคยทรยศคุณก็ได้นะคะหรือคุณทรยศเขาก็ได้นะพอหมดกรรมก็ได้กลับมาจูนกันใหม่ก็เป็นไปได้หรือเป็นคนรักเก่าวัยเด็กแต่ไม่ใช่มีประเด็นกันก็ได้หรือเป็นคนที่เป็นแฟนกันตั้งแต่เคยเป็นคู่กันตั้งแต่อดีตชาติก็ได้นะจ๊ะได้หมดนะแต่การกลับมาของของเขาครั้งนี้จะเป็นเป็นการให้และรับเท่าเทียมกันคุณไม่เอาเปรียบเขาเขาบ่เอาเปรียบคุณหักกันเสมอต้นเสมอปลายประมาณนั้นแหละจ้ะเบ้ยแบบธรรมดานะคะมาดูต่อค่ะแล้วจะเป็นจังไดต่อละจ้ะอยากรู้เหลือเกินไพ่ขึ้นมา Knight of Pentacles นะคะการลงทุนในความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะคิดนิดนึงช้าเพราะว่าอาจจะมีระยะทางอาจจะมีระยะไกลต้องใช้เวลาเดินทางกันนิดนึงหรือต้องใช้เงินอันดับแรกก็ต้องคิดนิดนึงการที่จะมีแฟนกระทางไกลนี่ต้องเฮ็ดจังใดการเงินก็ต้องมีก็ต้องใส่เวลาในจักหน่อยความรักก็ต้องเหนียวแน่นการเงินก็ต้องมีถึงเงินสื่อความรักบ่ได้แต่เป็นการเอื้ออำนวยให้ความรักเราเหนียวแน่นกันมากขึ้นประมาณนั้นนะจ๊ะ Knight of Pentacle ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรโอ้คุณสองคนจะรักกันนะเห็นไหมจะวางแผนอนาคตนำกันร่วมกันไปนำกันบ่ห่างกันนะคะสี่คนหนึ่งปลูกปลูกเสาหนึ่งเจ้ากับปลูกเสาหนึ่งคนละสองเสาเป็นสี่เสาพอดีนะคะลงลงหลักปักฐาน Four of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะความรักครั้งนี้คุณจะสองคนจะรักกันแบบชนิดว่ามีการวางแผนที่ดี วางแผนเรื่องการงานวางแผนเรื่องธุรกิจวางแผนการคมนาคมอีหยังใดๆนะคะก็ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างคนละครึ่งทางนะคะคุณรักเขาเขาก็รักคุณฉะนั้นเราร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะบื้อธรรมดา ดีใจด้วยนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นนำนะคะคุณก็จะผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะเรามาดูต่อนะ การวางแผนของคุณในอนาคตทั้งคู่จะเป็นอย่างไรมาเบิ่งต่ออยากรู้ไพ่ขึ้นมา Queen of Cup คุณคู่ควรที่เขาอยากลงทุนพวกคุณดู เลอค่าคุณดูสวยคุณดูมีเสน่ห์นะคะอะไรใดๆเหตุผลหนึ่งสองสามก็ว่ากันไปตอนนี้บอกคือเก่าเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ใช้ไรกว่าเดิมน่าลงทุนด้วยน่าหลงใหลประมาณนั้นแหละนะจ๊ะต่อค่ะโอ้โหสิบดาบ มีมีประเด็นมีแนวโน้มกับคนที่เป็นคนรักเก่าสูงนะที่กลับมาขอโอกาสอีกครั้งนี้หรือว่าง่ายๆถ้าหากคุณหรือเขาเป็นคนที่ทำร้ายจิตใจคือคนคนที่เจ็บอะค่ะ จะมีความรู้สึกลังเลก็ได้หมดนะคะหรือนะคะ คนที่ทำให้คุณเจ็บก็จะพยายามกลับเข้ามา ขอโอกาสใหม่อีกครั้งได้หมดนะคะหรือบางคนก็ยังลืมอดีตไม่ได้ประมาณนั้นได้หมดนะฉะนั้นไปต่อค่ะนะเพราะคุณคู่ควรต่อให้เจ็บแต่ก็ยังอยากไปต่อก็ได้นะได้หมดนะเบื้องต่อค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ ไพ่ขึ้นมาเขาอยากเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าคุณสองคนจะมีอะไรที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ วัฒนธรรมศาสนา นะคะ ก็อยากไปต่ออยากเริ่มต้น คนนึงอาจจะเป็นคนไทย คนนึงอาจจะเป็นต่างชาติ คนนึงอาจจะเป็นคนละศาสนาได้หมดนะ แต่ไม่ใช่ประเด็นนะคะ อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ก็ได้ อยู่กันคนละที่อยู่ไกลกันอยู่คนละศาสนา เวลา commitment มันก็ยากอะจ้ะนะ ต่อค่ะอยากรู้ว่าเป็นอะไรอีก ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะ เพราะความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันอยู่ไกลกัน มันอยู่คนละที่อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละประเทศ มันก็ต้องมีอีหยังที่เข้ากันยากแน่นอนนะจะต้องเดินทางเนี่ยต้องใส่เงินนู่นนี่นั่น มันยากอะค่ะ ต้องใจเย็นๆ ต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่งนะคะ มาต่ออยากรู้และอยากรู้ว่าสั่น คู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกันนะจ๊ะ เห็นไหม ความรักครั้งนี้ไม่ว่าจะเหนื่อย ไม่ว่าจะเจ็บ ไม่ว่าจะทนทุกข์ ไม่ว่าจะทรมาน แต่ฉันก็พร้อมจะรักเธอ แต่ฉันพร้อมจะไปต่อ ฉันพร้อมจะมีเธอ ฉันพร้อมจะบุกบ่าฝ่าฟัน ฉันพร้อมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าฟ้าจะถล่มดินจะทลาย ฉันก็จะไปต่อเพื่อเธอว่าสั่นนะจ๊ะบื้อบ่คักบ่ธรรมดานะ ต่อค่ะ ต่อให้เจ็บ ต่อให้นอนบ่หลับ ต่อให้กระสับกระส่าย ต่อให้กินข้าวบ่ได้ เก้าดาบนะคะ Knight of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนั้น Two of Cups นะ แต่คุณสองคนรักกันเนาะ ต่อให้มันอยู่ไกลกัน ต่อให้มันอึดอัด ต่อให้มันทนทุกข์ทรมาน ฉันก็บ่ยันกับอุปสรรคต่างๆ ในครั้งนี้ว่าสันเพิ่งจะมาเห็นค่าอันนี้ในเวลานี้ว่าสันนะจ๊ะ โอ้ยบ่ธรรมดานะคะ เบื้องต่อค่ะอยากรู้นะคะ ความสัมพันธ์จะจบกันจังไหนอยากรู้เหลือเกิน ไพ่ขึ้นมาใบแรก โอ้โห my god the wheel of fortune โชคชะตาหมุนเวียน ให้คุณมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้ไปต่อแน่นอน คุณว่าอยากไปต่อก็ต้องได้ไปต่อแหละ ก็โคคู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกัน บ่ว่าเวลาเวลาจะอยู่ไกลกันปานใด คนละจังหวัดคนละประเทศก็อย่าบ่ได้สนบ่สนในอินนะพมอะค่ะ ฉันสิไปต่ออะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ คือฉันรักเธอตอนเนี้ย ฉันไม่เห็นค่าเธอตอนเนี้ย ฉันอยากได้เธอตอนเนี้ยนะ ไม่อยากได้เอาอีตอนนี้นะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ มาต่ออยากรู้ The Wheel of Fortune เขาจะพยายามขอโอกาส เพราะฟ้าเปิดไม่เห็นค่าเอาตอนที่ หลังจากหยุดทำร้ายซึ่งกันและกัน อยากได้โอกาส <laughs> อยากขอโอกาส <laughs> เห็นไหมก็สามเหรียญนะ อยากลงทุน อยากไปต่อ อยาก อยากทุกอย่างไม่เห็นค่าเอาตอนที่ ที่ ที่ทำร้ายคุณแล้วนะ เขาอาจจะเป็นคนทรยศคุณก็ได้ ได้หมดนะ แต่เขาพอ พอ พอผ่านไปแล้วนะคะ ก็เลยพยายามตามง้อ ตามขอโอกาสก็ได้นะจ๊ะ ได้หมดนะ Three of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร Knight of Cups กรกฎพิจิกมีน คนราศีกันย์ก็ได้นะ แอบสอดส่อง อยากไปต่อ อยากหาโอกาส อยากหาวิธีเพื่อไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าสั้นนะคะ มาเบื้องต่อค่ะ จะเป็นผลสำเร็จไหมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากรู้และอยากรู้ จะมีการติดต่อกลับมาของเขาแน่นอน Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ถ้ายังไม่ติดต่อกลับมา แปด วัน แปด สัปดาห์ แปด เดือน แต่ถ้าติดต่อมาแล้วก็ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป go up ช้า แต่มั่นคงจากคนราศีกันย์จากคนถิ่นแดนไกลก็ได้ หรือคนที่มีอีโก้สูง คนที่เลือกเยอะนะคะ ได้หมดนะ มาเบิ่งต่อค่ะ แล้วเรามาดูค่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีการเข้าใจกันมากขึ้นนะ เขาจะให้สถานะ อืม มาให้สถานะในวันที่สำนึกได้นะเขาเอิ้นมา มาสำนึกได้ในวันที่เกือบสาย เกือบสายไปซะแล้ว The Emperor ราศีเมษนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะจะสำเร็จไหม สำเร็จค่ะ The Magician คือจริงๆ คนเก่งคนฉลาดคนมีบารมีคนที่คิดว่าตัวเองเจ๋ง คิดว่าตัวเองควบคุมได้ control ได้ อ่า เปลี่ยนเป็นคนใหม่ คนที่ดีขึ้นนะ คนที่เข้าใจชีวิตเข้าใจคนมากขึ้นนะคะ ตื่นรู้ก็ได้นะ ไม่ว่าเขาจะตื่นรู้เองหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตื่นรู้ก็ได้หมดนะคะ คือคนเฮาเฮ็ดผิดแล้วก็ทำเลิกเฮ็ดผิด มันก็ดีไปหมดแล้วค่ะ คนเฮาบ่มีผู้ใดสิสิบ่ดีตลอดค่ะ คนเฮามีการผิดพลาดได้ ถ้าผิดพลาดแล้วแก้ไขถือว่าดีค่ะเนี่ย The ไพ่ The Magician ขึ้นมาก็คือตื่นรู้ด้วยตัวเองหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรทำให้ตื่นรู้ได้เข้าใจว่าคุณนี่แหละคือเป็นตัวจริงก็ได้นะคะ มาดูอีกหนึ่งใบแล้วหงายนะ ไพ่ขึ้นมา ไพ่ขึ้นมาโอ้ปิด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 ฟาวปิด โอ้ยมีแต่แนวโปรดเนาะมือสคริปต์นี่ อ่ะไพ่ขึ้นมาขอปิดนิดนึงนะ ไพ่ขึ้นมา อ่า The Star คุณก็ดวงดีแล้วอะดวงดีดวงเปิดเฮ็ดหยังก็ดีไปหมดนะขี้เหร่เฮ็ดเป็นงามก็ได้นะคนเฮาอะดวงดีแล้วอิหยังก็ดีไปหมดนะคะ เอาเป็นทางนี้แล้วกันเนาะจะได้ไม่โป๊นะคะ ฉะนั้นแล้วก็คือความรักครั้งนี้การมาการกลับเข้ามาของเขาครั้งนี้เข้ามาด้วยความจริงจังและจริงใจ แต่ไม่ได้แบบบังคับแบบกฎเกณฑ์ต้องนู่นนี่นั่นบังคับกันและกันบ่แมนคือปล่อยวางกันได้มากขึ้น แต่เป็นรักที่ดีนะ ถ้าการกลับมาการตื่นรู้ของเขาครั้งเนี้ยคือดีค่ะ แต่คุณสิไปต่อหรือพอส่ำนี้บ่แต่กว่าเขาจะหลุดพ้นจากกรรมเก่าได้ก็ประมาณ เจ็ดแปด ปี เจ็ดแปด ปีนะคะ คนนั้นอาจจะตัดสินใจผิดเลือกผิดก็ได้นะ แล้วพอพอเลือกผิด คือคนคนเขาต้องเข้าใจเฮ็ดผิดแล้วก็เริ่มต้นใหม่ อาจจะเลือกคนผิด แล้วก็ได้รับวิบากกรรมไปเจ็ดปีแปดปี แล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ ก็ได้คนใหม่แฟนใหม่ก็ได้นะจ๊ะแต่ต้องหมดกรรมเก่าก่อนนะคะ นั่นแหละถึงจะได้ใช้ชีวิตคู่กับคนใหม่ที่ดี ต้องหมดกรรมก่อนนะคะเจ็ดปีแปดปีสิบปีแม่หมอว่าหลายนะกับกรรมนะคะ ฉะนั้นใครจะทำกรรมอะไรก็ตั้งสติให้ดี ตื่นรู้กับสิ่งที่ตัวเองทำรับรองยังไงชีวิตผ่านแน่นอนจากนี้ไปหมดหมดกรรมแล้วจ้ะนะแปดปีสิบปีนี่ถือว่าหลาย <laughs> โอ้กว่าจะผ่านสิบปีบ่ธรรมดา ฉะนั้นในเมื่อผ่านมาได้แล้วก็อย่าให้กลับไปเป็นอีกแค่นี้แหละค่ะ เอาเป็นนั้นว่านะคะอย่าอินหลายเนาะกรรมก็คือกรรม ถ้าเราตื่นรู้กับสิ่งที่เราทำดี ปฏิบัติดีรับรองจะไม่มีคำว่ากรรมมาชดใช้ ได้ชดใช้กันอีกแล้วล่ะนะคะ เอาเป็นว่าอย่าอินหลายนะคะแม่หมออินผู้เดียวกับพ่อแรกแล้ว คุณจะสมหวังในรักก็แหละ การเงินไม่มีปัญหาหรอกค่ะจากนี้ไปถ้าเวทกรรมซัวอีกนะคะ ฉะนั้นแล้วดีใจด้วยนะใครได้มาเจอคลิปนี้ คุณหมดกรรมแล้วจ้ะฮะคนที่คุณก็จะได้ลืมตาอาปากใด คุณก็จะเจอรักที่ดีนะคะรักที่อินไลน์นี่คือคนหมู่มากโดยรวมเนี่ยเดียวที่อยากให้ดูเป็นของตัวเองทักมาเบิ่งเป็นการดูส่วนโตเท่านั้นนะคะ และใครอยากสนใจสินค้าก็ทักหาแม่หมอนะจ๊ะเอาเป็นว่าขอบคุณหลายๆทุกคนที่ติดตามทั้งใหม่และเก่านะคะ ก่อนจบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมารวยแล้วรวยอีกขอให้เงินล้นทับและขอให้รักดีๆไล่ลาทุกคนเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้ะ